第11万列中欧班列。
รถไฟสินค้าเที่ยวที่ 110,000 ของเส้นทางจีนยุโรป
这趟列车6 月10 日从山东胶州大连浩特口岸。
ออกเดินทางจากเมืองเอ้อเหลียนฮ่าวเท่อ
按照规定呢，所有中国列车到达这里都
เขตปกครองตนเองมองโกเลียในไปยังกรุงมอสโก ประเทศรัสเซีย
将缓缓的开
โดยด่านเอ้อเหลียนฮ่าวเท่อเชื่อมต่อศูนย์กลางการขนส่งกว่า 70 แห่ง
行驶。稍等下呢，我们就将目送我们
ในกว่า
第11 万列中欧班列走出我们的2 号客站。
10 ประเทศในยุโรปและเอเชียกลางอย่างเยอรมนีโปแลนด์และรัสเซีย
那接下来呢，它将通过国门，
ด้วยศักยภาพด้านการขนส่งของรถไฟสินค้า
踏上前往俄罗斯莫斯科的国际之旅。
และเครือข่ายขนส่งข้ามพรมแดน ช่วยดึงดูดอุตสาหกรรมต่างๆ อย่างการแปรรูปแร่เหล็กและไม้ ทำให้ปัจจุบัน 1 ใน 3 ของผงแร่เหล็กที่นำเข้าถูกแปรรูปโดยบริษัทในท้องถิ่น ก่อนส่งไปยังพื้นที่ต่างๆ ทั่วประเทศจีน
我们利用铁路和返程中欧班列的运能运力，
ผู้อำนวยการบริษัทแปรรูปแร่เหล็กในเอ้อเหลียนฮ่าวเท่อกล่าวว่า
把进口铁矿粉进行初加工，
บริษัทนำเข้าผงแร่เหล็กมาแปรรูปในพื้นที่
既延长了我们当地铁矿石加工产业链条，
ช่วยเพิ่มห่วงโซ่คุณค่าของอุตสาหกรรมแร่เหล็กในท้องถิ่น
还有助于解决铁矿粉不易运输和环境污染。
ช่วยแก้ปัญหาเรื่องการขนส่ง และยังลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมจากผงแร่เหล็กอีกด้วย ห่างจากท่าเรือเอ้อเหลียนฮ่าวเท่อกว่า 300 กิโลเมตร สวนโลจิสติกนานาชาติฉีซูมู่ เป็นศูนย์รถไฟสินค้าจีนยุโรปที่ใหญ่ที่สุดในเขตมองโกเลียใน ผลผลิตทางการเกษตรอย่างเมล็ดทานตะวัน เมล็ดฟักทอง ถูกส่งออกไปยังตลาดยุโรป ผ่านเส้นทางรถไฟสายนี้ โดยตั้งแต่ปี 2016 มีรถไฟจีนยุโรปเกือบ 900 เที่ยว ออกเดินทางจากสวนโลจิสติกแห่งนี้ ส่งเสริมให้พื้นที่กลายเป็นฐานอุตสาหกรรมการแปรรูปเพื่อการส่งออกสำหรับผลิตภัณฑ์เกษตรและปศุสัตว์
随着中欧班列常态化运行，
ผู้จัดการสวนโลจิสติกระบุว่า
我们产品发往欧洲的运输时间
เส้นทางรถไฟจีนยุโรปช่วยย่นระยะเวลาขนส่งสินค้าจากจีนไปยุโรป
由之前的35 天缩短至15 天，
จาก 45วันเหลือเพียง 15 วัน
每吨物流运费节省大约600 元，
ประหยัดต้นทุนด้านการขนส่งกว่า 600 หยวนต่อ
为特色农产品产业的发展奠定了坚实的基础。
1 ตัน ปัจจุบันบริการรถไฟสินค้าจีนยุโรปเชื่อมโยงเมืองต่างๆในจีน 128 เมือง กับเมืองต่างๆอีกหลายร้อยเมืองในยุโรปและเอเชีย